นี่บ้านลุงใหญ่ ดูดิ บ้านลุงใหญ่จริงๆ <laughs> มีมหรสพมาเล่นหลานชอบ <laughs> นี่ไม่ใช่พม่านะคนไทยล้วนดูดิ มาจากไหนก็ไม่รู้ตำรวจ มาจากตำรวจมาบ้านเรา รายงานด้วยทองใหญ่นะครับพี่จะลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ ใน YouTube มันฉลาดนะ เอารถมอเตอร์ไซค์จอดไว้กลางถนนสองคัน เวลารถยนต์วิ่งมาก็ต้องเบา ถ้าไม่เบา ไม่เบาก็สาดน้ำไม่โดน <laughs> หนุกครับ โอ้ มาแล้วชุดนี้ใหญ่ ขับเร็วเลย ครับหน้าบ้านลุงใหญ่จริงๆเป็นบ้านจริงไม่ต้องไปถ่ายคลิปไกล นี่นะน้องต้ามานะมาถ่ายที่บ้านเลย เอา หน้าบ้านเลย โอ้พวกตำรวจ ครับอย่าลืมมาถ่ายหน้าบ้าน ว้าย ยุคนี้เป็นยุคคอสอชอนะทหารดัง วัยรุ่น เล่นสงกรานต์แต่งชุดทหาร เขายุคนี้ทหารดัง เดี๋ยวกลับมาถ่าย ตอนมันตายอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเมา มันขี่รถแบบ ขี่รถซ้อนสามซ้อนสี่ ขี่แบบนั่งบนแฮนด์ขี่รถแบบคะนองเดี๋ยวคงต้องมีตายเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกทีนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ตายก็คงตีกันมีสองอย่างเพราะว่า มันเป็นวัยรุ่นไฟแรงแล้วก็เป็นวัยรุ่นจากสองกลุ่มแล้วก็เมาด้วยที่สำคัญ ครับรายงานด้วยลุงใหญ่ใจดีวันนี้ หน้าบ้านตัวเองครับ